สวัสดีจ้า ยายจาไมก้าพาเมื่อย <laughs> ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งลงท่า หาทุก อันนี้หาปลาเนาะจ้าเนาะ หาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ พี่น้องเนาะ แฟนคลับสู่ผู้สู่คน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ไปลุย ยายสิหมานบ่มื้อนี้
<laughs> ลงหา ไป ลงหาคือเก่าล่ะพี่น้อง
<laughs>
ไปพี่น้องไป สวัสดีครับ
จะได้ ปลาที่เฒ่าปลาขอนดิ ฮะ เปิดพี่น้อง นี่น้ำมีอยู่ เอาหาในน้ำมันนี่เลยเฒ่า นั่น เห็นบ่พี่น้อง
ดีหลายอยู่
เออ มา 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 มาพี่น้อง นี่พี่น้อง น้ำหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นเป่งออกจากเขามะลิใหญ่เนาะจ้าเนาะ นี่เขามะลิน้อย เพิ่นก็เกี่ยวมือแล้ว ก็ลูกเขาขึ้นเต็มอัญญาเบิ่งยายก็สิหา เอาทุกอย่างเลย หากบหาหยังเนาะพี่น้อง นี่ ตัวนี้หาปลาดีดเนาะจ้าเนาะ นั่น อุ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ หาในป่าเขาเด้อจ้า นี่เพิ่น ตัวนี้เพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มา มาลุ้นเบิ่ง
ปลาดุก
ปลาดุกนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ปลาดุกพี่น้อง
โอ้ย ตัวใหญ่ๆ งามๆ เลยเนาะ หมาน หมาน หมาน
เอา มาให้แม่เขา
<laughs> โอ้ย หลุดมือแล้ว พี่น้อง เอ้า
ใส่บุกบาน
มา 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 เอาเข่าออกก่อนเด้อจ้าเด้อ นี่ปลาขอนเนาะพี่น้องเนาะ มาสาน้ำออกก่อนเฒ่า นี่ เอาเข่าออกเนาะพี่น้องเนาะ เขาออกก่อน เออ เบิ่งติล่ะ ดินเป็นละแซวอยู่พี่น้อง นี่ คันรถเกี่ยวลง เพิ่นก็เหยียบเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้อง ดีด ไม่หยัง น้อง สิได้สาออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ สิได้ตักปลาขอนแบบสมัยพ่อสมัยแม่เพิ่นก็ตักปลาขอนจังซี่แหละ ในป่าเขาเนาะเจ้าเนาะ นี่แหละพี่น้อง แต่ก่อนนี่มีปลาซิวเด้อพี่น้อง ช่วงนี้บ่มีปลาซิวเลย สมัยตะกี้มีปลาซิว ตักปลาขอน เอ้ย ตื่นเช้ามาหาตัก เลาะไฮ่เลาะนา สมัยแต่กี้ตักปลาขอนนี่ เอเล่อยู่ นี่แหละ พี่น้อง นี่บัดนี้ยายก็สาเอาตี นี่ ตักปลาคอนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ออกนำพี่น้อง ปลาดุกก็ออก อุ้ย บ่ได้เอา แต่ก่อน บ่ได้เอาฮอดกะต่ามา เฮือเอาอีหยังเฒ่า เอากะวิงเนาะพี่น้องเนาะ ปลาออก
จักสิบืนไปทางใดหมด
บืนไปทางไหนเนาะ นี่มีแต่ปลาดุกตัวงามๆเลยพี่น้อง
ได้แล้วตัวหนึ่ง
นี่ได้แล้วตัวหนึ่ง
ตัว
ออกมา
แม่แรก แม่แหก
แม่แรกแหกมานหลุดมือ
บ่หลุด
เอา เป่งน้ำลงแห้งๆเลยเฒ่า เออ โอ้ ปลากระวิงมาของเนาะ กะสันมันสิออกไปนำได้เฒ่า เบิ่งนำได้เฒ่า โอ้ เห็นบ่ เออ นั่น ฮึ
เราตักออก
เออ นี่ มัน เออ เขา
แรกจะเอาหลอบมาใส่
แม่น แม่น แต่ก่อนนี่
หลอบบ่น่ะ
ไห้ เออ แต่ก่อนเพิ่นตักพวกขอนจังซี่ เพิ่นเอาหลอบมาใส่ได้เนาะเฒ่า
เออ ต่อกบเนาะพี่น้อง
ต่อกบพี่น้องเว้ย
ต่ออีหยังเขาอีก
เออ
ต่อจู้
ต่อจู้
ผู้แน่ก็ว่าจู้พี่น้อง
แม่น ผู้แน่ก็ว่าหลอบนะเฒ่า นี่แหละ เออ ตักบกจังซี่ก็เอาเหยื่อแม่นบ่เฒ่า เอาปลาซิวเป็นเหยื่อเนาะ แม่นบ่
จ้า
เออ แล้วก็มาต่อกบนี่ ตัวนี้สมัยใหม่ ยายก็ย้านมัน <laughs> อันนี้หาย ยายก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง <laughs> ปี๊บ บัดนี้ มา จับได้เลยเฒ่า
เอาซ้ำนี้ก่อนเลยวะ
ไห
มาตกหลุม
แม่เฒ่า ไห โอ้ เจ้าเฮ็ดหลุมไว้นะ
เฒ่านั่นโผล่มา
ไห เปิด นี่ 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 เห็นบ่พี่น้อง
แอะแหละเลย
อุ้ย เบิ่ง เบิ่ง
ไปทางใดเนาะ
เบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่
มาฮอดผีเลย
อุ้ย มีแต่ปลาดุกนะเฒ่า
ปลาจอ
มีแต่ปลาขอ ให้เห็นบ่พี่น้องนั่น นั่น อุ้ย
นี่ไปตกไสเนาะพี่น้อง
เออ ขังไว้นั่น เออ เออ พี่น้องเห็นบ่ไกลๆนั่น เปิดบัดนี้
หมานคือเก่า
โอ้ย หมาน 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 นี่ มื้อนี้บ่ได้ มื้อนี้บ่ได้ตามในรถเกี่ยว <laughs> หาใน เนาะเจ้า
หาในป่าเขาเด้อ
หาในป่าเขาก่อนเนาะพี่น้อง หมาน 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 หมาน
หมานแล้ว
นี่ มาถึงหม่องแล้ว มาถึงหม่องแล้ว นี่
แม่มึงห้อยตบเนาะ
ป๊าด พี่น้อง นี่เบิ่ง สะมันบืนไป อู้ย มันบืนขึ้นมาเนาะเฒ่า เอ้า จับเฒ่าจับ เออ
อุ้ย เทื่อละชีเลยพี่น้อง
อุ้ย เต็มกำอาญะ
เทื่อละชีเลยพี่น้อง เทื่อละชี
เออ ใส่กูเลยพี่น้อง ป๊าด
อุ้ย พี่น้องเดียว
หมานหมาน ป๊าด
จับพี่น้อง ได้เต็มมืออีหลี ไหน ดุดลงมาไหนแน่
ๆ อยู่พี่น้อง หมานอยู่ นี่ มา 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 มาจับนี่ยายเด้อ เห็นบ่พี่น้อง มันบกแล้วมันก็บืน เออ
บืนไปทางไสบ่คือ
เออ จับไปเป็นหนาก่อนเฒ่า
เอ้ยเนาะ
อือหือ
อุ้ย ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
โดดไป
เอ้ย
เลยพี่น้อง
ต้มแซ่บๆ เลยเนาะเฒ่าเนาะ เห็นบ่พี่น้อง
อุ้ย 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 ขวยปู อุ้ย ขวยปู ขวยปลา ปลามันขวยเข้าไป
หาเบิ่ง
ดุดเข้านี่บ่
ดุดเข้าในฮูบ่เฒ่า
ย่านอยู่
เออ หาเบิ่ง อย่ามันดุดในฮู
เนี่ย ไหน
หมาน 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 บ่ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ปาดพี่น้อง
ปู เอาปู
กำเถื่อบาทละสามสี่ตู้เลยพี่น้องเอ้ย เออ เห็นบ่พี่น้อง หมาน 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 เออ ตะผุ่นดีดอยู่พี่น้อง
มันก็เด้อ
เออ ตะผุ่นดีดอยู่
บักปลาดุกเขา ดุกเขาเด้
เบิ่งยาวๆ ไปเลยเนาะจ้าเนาะ
เนี่ย ปลาดุกเขา มาสินำเด้พี่น้อง โอ้ย
เขาบ่
บ่ทันฮู้ ยังบ่ทัน
นะ เขาบ่ เขาบ่ ฮูปลาติ เขาบ่เฒ่า เขาฮูในปูบ่ เขาฮูในปูบ่พี่น้อง <laughs> เออ เขาฮูอีหลีพี่น้อง
โอ้ นักดินอยู่
เออ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ตกในฮูปูล่ะบัดนี้ พี่น้อง ปาดบัดนี้ ปาด พี่น้อง ปาด นี่ หมาน หมาน หมาน
บอกว่าอยู่นำ
บอกว่าอยู่ในฮู อยู่ในฮูเนาะพี่น้องเนาะ เออ หมาน หมาน หมานพี่น้อง อีกบ่เฒ่า มีอีกบ่
ปูเด้อพี่น้องเด้อ
ปูเอาปู <laughs> ปาด ปาดนี่ เอา ย่านเขาอีก นี่เฒ่านี่เต้นมาทางพี้อยู่ตัวหนึ่ง
มันเต้นออกจากคุติ ลอยขึ้นมาทางพี้บ่
เออ มันลอยขึ้นมา ไป ไป พี่น้อง นี่ ดีดแซวอยู่พี่น้อง นี่ สาออกตัวคนมาจับเนาะเฒ่าเนาะ เออ เอา เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เออ เห็นบ่พี่น้อง นี่ หมานหมานปลา
โอ้ยเนาะ ดีดีเลยว่ะ
นี่ โอ้ย ปลารุ่นนี้ เอาไป อันนี้ก็แซ่บเลยเนาะเฒ่าเนาะ ไปอุ เอาไป อุ้ย มา มาพี่น้อง เอาไปทอดก็แซ่บ ปาด บาทละสองสามตัว อุ้ย เห็นบ่พี่น้องนะ
ก็ไปด่าคุ ก็บ่ทันดอก
เออ ยังดีดอยู่ อือละอืออยู่เนาะเฒ่า
แซวเลย
หมานหมาน
นั่น ปู
ไป เอาทุกอย่าง
ปูน้อย
เออ
เห็นบ่นี่
นั่น ปลาดุกนะเฒ่า
ปลาจอ
นะ เสียงไอ้ตะแก๊ดเขาจะปลาดุก เขาฮู้อีกบ่
ฮู้บ่ใหญ่
เด้อจ้าเด้อนี่ ปลาดุกกำลังงามๆ ปาดพี่น้อง อู้ เบิ่งเจ้า เอามาเบิ่งใกล้ๆ เอิ้ง อู้ย งามๆ นี่เนาะพี่น้อง ได้สองตัวแล้วเนาะ ปลาดุกนี่กำลังแซ่บเลยเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
ไป ใส่
หัวเอียนหัวปู
นี่ เอ้า ปลาดุกเด้อจ้าเด้อ เฮ้ย เห็นบ่พี่น้อง เฮ้ย โตที่สามเด้อจ้า โอ้ย กำลังต้มเนาะเฒ่าเนาะ ตัวนี้นะ เฮ้ย จะว่าหัวหยัง
หัวปู
หัวปูหัวเอียน
คือหัวเอียนเด้
ปลาดุกอีกนะเฒ่า อุ้ย นี่พี่น้อง อยู่ในอันนี้กันเอง อุ้ย น่ะ เห็นบ่พี่น้อง มันสิบื้น ไหหัวเอียนหัวปู
หัวปูพี่น้อง
ไหเบิ่งเบิ่ง โจก
มันดูด
ฮะ
นี่
นานพี่น้อง สองตัวเลย เอิด
เขาหัวปูบ่
อยากปลาดุกเขาหูกับปู
เขา
อ๋อ หมานหมานหมานปลาดุกเลยเนาะเฒ่าเนาะ ปลาดุกนาเด้อจ้า ตัวงามงามเนาะเฒ่าเนาะ ให้เบิ่ง นั่นมีแต่ตัวงามๆ ปลาดุกนาเด้อจ้า เออ พี่น้อง หมานหมาน จะท้องขึ้นบ่ซาบกบ่เฒ่าพุ่นละ งมบ่ก็ได้ดอกพุ่นนะ เออ เห็นบ่ เฒ่า ปูไตไปพุ่นล่ะ
ป้าติ
นะ เอา ไปพี่น้อง เอา หมานหมาน นี่ มาเด้อ มาเล่นขี้ตมนำกันเนาะเฒ่า <laughs> มาเด้อพี่น้อง มาเล่นขี้ตมกับตาทอง
ไปสักทีก่อน
เอาทุกอย่างที่กินได้นะจ๊ะ
ปลาคอ
นั่น พี่น้องมีปูเอาปูมีปลาเอาปลามีกบเอากบ
ปู
พี่น้องเห็นบ่ มันยังปลาที่เท้า
ปลาดุก
นั่นปลาดุกอีกแล้วพี่น้องเห็นบ่
ปลาลุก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 
ไกลๆพี่น้อง นั่นปลา
นั่น ปลาลุกพี่น้อง
หมานหมานหมานพี่น้อง
ป้าที่ จวกไปเทีเดียวเลย
ดวกเลยใหญ่ตกใจเมื่อเดียวว่าตะกบติดดวงพุ่นนะ
ว่าแต่ผม อยู่สองทั่ว จวกไปเลย
เห็นบ่พี่น้อง นั่น
ปลาคอ
ปลาคอ งามปลาดุกก็งาม งามงามคือคน
ปลาคออีกแล้วพี่น้อง
รอคือคน งามคือคนหาเนาะเถา
งามคือคนไทยเหรอพี่น้อง
หาไปหามาก็ยอกคือตาทองไปเรื่อยๆไปเนาะพี่น้อง น้องแฟนครับสุผู้สุคนมาลุยเลยนี่โอ้ยยายบอกเอิญได้คำเดียว <laughs> มา
ว่ามาหา
หาเลย
กับตาเลย
หมานหมานเลยแหละพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งเถ่า
เดี๋ยว
ยังหาประทันมืดได้เถ่านี่ยังหาประทันมืดได้จ้า เปิดพี่น้อง
เอา เบิ่งเลยเด้อพี่น้องบัดนี้
เห็นบ่
ตากับพี่นางหามาตรงนี้
อ๋อ
แย่เขาก่อนนิดหน่อย
หาไปเรื่อยๆ คุณเขาคุณน้ำ คิดดีๆเด้อเถ่าคุณเขาคุณน้ำ
อุ้ย ไปอีกละ
<laughs>
ไหน
งมเอางมเอาเลยพี่น้อง มาใส่คุเลย เห็นบ่พี่น้องข้าต่อเพื่อง คุ้มยังค่ะปลาดุกอีกทีเท่า
จ้า
ฮะ
จ้า
จ้าปลาดุกแล้ววะยกขึ้นเท้า นั่น กดตุ่ม
อุ้ยนั่นไปจ่อยปลาดุก
ไปอีกจ่อยพูนพี่น้อง มา
เอาต้นนั้นที่โซ่
นี่ นะตัวใหญ่ๆพูนพูนพี่น้องบื้นอยู่พูน
นี่กระดุก
โอ้มีแต่ปลาดุก
ดุกคอ
มาหาเจ้าละเท้ามาหาเจ้าเลยปลาดุกตัวออกไปตรงนึงนี่
ไหนมา
นั่นแหละไต่มือนั่นแหละ เห็นบ่ เห็นบ่นั่น จับยากยากเลยจ้าปลาดุก เห็นบ่พี่น้องโซ่ขึ้นสูงๆ <laughs> โอ้ยโต ไงงามๆเลย เปิด
อืม
เขาอีกบ่
บ่
บ่ไป ปะเทเขาหูกระปูอีกเนาะพี่น้อง <laughs> มันจะในหูกระปูได้มันปลาดุกเขาเนาะเถา
จ้าเนี่ยล่ะมาวาน
บ่พี่น้อง
นี่
เออ ไล่มาแต่ปุ่นหมดแล้วเนาะพี่น้อง มาเอาในหม่องสระอีกเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่มันแล่นลงมา มันแล่นลงมาเนาะพี่น้อง นั่น เออ หมานหมานหมาน ปูนบื้นขึ้นไปปูนบ่ เออ เอาคู่ยับไปพุ่นทีละไกลๆ
เออ คู่กับสิยับแล้วเนาะ
เออ พูนพี่น้อง มาเบิ่งไกลๆเด้อจ้าเด้อ หม่องปลาบื้นมา ตอนตาทองสระเนาะเจ้าเนาะ
นี่พี่น้อง
เปิด เห็นบ่พี่น้อง
นอนแรงๆ
นอนอยู่ <laughs> ยังไง
นั่น
ตัวใหญ่ๆงามๆเด้อเฒ่า เออ เออ เฮียงกัน นั่น สองตู้เนาะเฒ่าเนาะ
สาม
สาม
สี่ มึงเด้อสิโจก
ให้เบิ่งใกล้ๆ พี่น้องเด้อ อ๋อ โจกในหูปูเด้อจ้าเด้อบัดนี้ หูปูอีก อ๋อ เบิ่งพี่น้อง
ปาด หูปูเด้อพี่น้อง
เขาหูกะปูนำนะเฒ่า
จ้ะ
เปิด สา มันได้ยินเสียงสาน้ำอยู่เนาะเฒ่า ดูดเข้าไปในกะปูเลย
แล่นลื่นๆเลยแหล้ว เขาน้ำหูกะปู เออ เกอ
เกอ ไม่หยัง กะปูหรือปลา
ปู
<laughs> คนว่าแต่ปลาดุก เออ ปลาไปติเฒ่าทั้งพุ่น
จังหวะนี่เป็นแป้น
นี่บ่เป็นแป้นพี่น้อง
อุ้ย ปลาดุก
นะ
ปลาดุก
เอาเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้อง เอา
อุ้ย นั่นต่ำ โทรศัพท์เช็ดก่อน
ต่ำก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า สะเทือน
เช็ดก่อนพี่น้อง ขี้ต้ม
<laughs> อุ้ย เห็นบ่พี่น้อง ปูน นี่ปลาดุกเข้าไปอะ ตัวมาเอาปลาดุกก่อน ตัวใหญ่ๆงามๆนี่ นั่น ฮึ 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 นี่ โอ้ มื้อนี้หมานปลาดุกเนาะเฒ่าเนาะ ปาด รัวๆไปเลย
อย่าดิ้น
เออ เอา จับ
จับยาก อยู่น้ำหูนี่จับยากเด้อ
เนาะ เออ พี่น้อง มา มา มาจับ หนูปาด ตัวนี้งามๆเลย ใหญ่ๆเลย
งานละพี่น้อง
มา มา พี่น้อง ปลาคอ ไป
เบิ่งฮอดปลาก็เด้อพี่น้องเด้อ
ดูดไป ปลาดูดไปทางพุ่นเนาะพี่น้อง
ย่านมาทางพี่
หากินหาอยาก อีสานบ้านเฮา ลุงทงลุงทาหากินแหล้ว นั่น ฮึ นั่น เต้นเข้ามาเลยพี่น้อง ป๊าด นั่น เออ มัน
ตัวนี้น้อย
เรือนั่น
ปลาจอ
โอ้ยตัวใหญ่เนาะเฒ่า เออ
ต้นปู
เอาทุกอย่าง <laughs>
ปลาคอ
หมานหมานหมาน โอ้ยจะได้กะขอโทษขออภัยเด้อ พี่น้องเอ้ย ยายบ่เห็นหุง มัน อันนี้แน่ มันมืดไปเท่าแน่โทรศัพท์เนาะพี่น้องเท่าแน่ก็มืด แน่บ่เห็น
ไปทางไหนบัดเด้อ
บ่พี่น้องเห็นสนัดบ่ เห็นบ่พี่น้องเอาแบบนี้เด้จังเขาเพิ่นสิบ่มุน <laughs> เอาป้าหยังเขา
ปลาลูก
ปลาดุกตัวงามๆเนาะพี่เฒ่าเนาะเฒ่าเนาะ นั่นมีแต่ตัวงามๆ
ปลาดุก
โอ้ยเอาไปลาบเนาะพี่น้องเอาไปทะลาบ เอาในใหญ่เด้อ
ปลาจอ
เออหมานหมานหมาน นะ
จวกไปทางไหนบุหายเลย
หายเลยบัดนี้ ปลาคอมันไปเร็วๆได้เฒ่า
เร็วเลยอะ
เออปลาดุกของลีลาลีลา จับหมดแล้วเด้อจ้าเด้อ ไปหาหมองใหม่อีก ห้องนี่จับแล้วล่ะไป ลุยบวกใหม่เนาะพี่น้องหลายๆอยู่เห็นบ่พี่น้องบวกหนึ่ง
ไปที่ละ
เออจะค่อยไปที่หลังงามๆเนาะไปหาอีกก่อน หาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องไป มาบวกใหม่อีกแล้วเด้อจ้านี่ ตัวนี้บวกนี่
มาบวกใหม่เด้อ
เออตัวนี้บวกที่เกี่ยวเขาแล้ว เอาพี่น้องมาลุยต่อ บวกใหม่เด้อจ้าเด้อนี่ ไป มาแล้ว พี่น้อง บวกนี่คือบ่หมานนี่บวกปลาเขา <laughs> นั่นพี่น้องเห็นบ่
กูมาเลยจ้ะ เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> จับไว้ค่ะ
แต่ละนะ
เกลียดดีนาก็เอาขี้ดินเอา
หญ้าออก
หญ้าออกเนาะพี่น้องเนาะ
เพื่อ
เพื่อ ทันบ่ ทันอยู่ติ
อุ้ย หลุดจ่อย คันแบนก็จังซี่แหละพี่น้อง บ่แม่นลีลาเด้อพี่น้องเด้อ หาย
เอา
นี่
บาทละสองละสาม
ครับ
ปาด ปลาเข็งแม่นี่ งาม ใหญ่ๆ
งาม
<laughs> เอา
ปลาดุก
<laughs> มานี่เนาะ กำปลาดุกให้เบิ่ง เลือดแตกบ่ พี่น้อง
ปลาดุกน้อย
เออ มันก็มีเจ็บบ่เจ็บเลยเนาะ
จ้ะ เข้าคุที
<laughs>
ตัวบ่
บึ้น โอ้โห บึ้นขึ้นไปพุ่น เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นั่น นั่น
อุ้ย แนบเห็นดาบไปบัด
เออ <laughs> ถ้าพุ่นขึ้นไปเนาะเฒ่า นี่ เห็นบ่พี่น้อง
ตัวน้อยๆ ก็ดุดหาย
พี่น้อง นั่น ไอ้มันแล่นออกหนีจากปะมึงติ นี่พี่น้อง นี่ นี่ นี่พี่น้อง พวกนี้ก็ได้หลายคือเก่า โอ้ย อีหลีเลย เดี๋ยวยายสิไปล้าง ให้เห็น ให้เบิ่ง ให้เห็นงามๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ
ปลาคอเนาะ
เออ พุ่นนะ ป๊าด แป้นหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หาหม่องเพิ่นเกี่ยวข้าวจะหาง่ายดีเนาะเฒ่าเนาะ หาง่ายอยู่ มันได้กวดกวดบึบบึบไปเลย นี่พี่น้อง นั่น อ๋อ นั่น ไหนไก่สิหมดน้ำแล้วเนาะเฒ่าเนาะนี่ บวกนี่นะ หม่องนี่นะ บวกนี่นะ
เต็มทงไฮ่ทงนาอยู่
โอ้ ในทงนานี่แม่ บวกนี่แม่
โอ้ บวกนี่ไก่สิ
เว้าละกวนๆ
ไก่สิหมดแล้วล่ะพี่น้อง
<laughs> ถามเรากวนๆ เนาะพี่น้อง บ่ผิดบ่ถืก
ไปละ
<laughs> ตอบกวนอีกแล้วเด้อพี่น้อง ตาทอง
กวนกับน้ำขุ่นเนาะพี่น้อง จังปลามันแล่นขึ้น
น้องนี่ ไปได้หลายอยู่
นะ
พ่อเฒ่าจะหางโหมหลาย <laughs> ให้ตาทองพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็สิจบคลิป ยายก็สิจบคลิปมาหาปลาขอนไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ยายมาตลอด ขอบคุณหลายๆ จ้า ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน
ไปพี่น้อง
ยายรักพี่น้องด้วยจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไป ไปเฮ็ดให้เบิ่งงามๆ เนาะเฒ่าเนาะ ไป น้องนี่ ยายสิมาเทให้เบิ่งงามๆ เด้อจ้าเด้อ ป๊าด เห็นบ่พี่น้อง ปลาดุกปลาหยังกะ อู้ มื้อนี้ได้หลายอยู่ รัวๆ ไปเลยพี่น้อง นี่ นี่ยายก็สิเลือกออกเนาะพี่น้อง เอาแค่นี้เลยเด้อจ้า ยายให้เห็นแล้ว ยายมาสรุปให้เห็นแล้ว ได้ถึงปู ได้ถึงปลาดุก ได้ถึงอะไรเนาะพี่น้องเนาะ